ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่4กี่ใบจ๊ะ
สี่ใบค่ะ
4ใบ
ครับ
แล้วก็เลขหน้าสามตัวสี่ใบ
แล้วก็เลขหน้าสามตัวอีกสี่ใบ
เลขหน้า3ตัวอีก4ใบสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ผู้หญิงชื่ออะไรคะ
ชลธิชาโสภาค่ะ
พี่ผู้ชายค่ะ
วินัยสากรครับ
คุณวินัยสาครนะคะ
ครับ
รู้จักที่นี่ได้อย่างไรคะ
รู้จากทางเพจนะครับ
ชมการไลฟ์สดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
และมาที่นี่กี่ครั้งแล้วคะ
มา
หกหกเจ็ดครั้งนะครับ
หกเจ็ดครั้งแล้วค่ะ
ได้โชคทุกครั้งไหมคะ
ก็ได้ครับ
ก็ได้อยู่ค่ะ ครั้ง
ก็ได้
ค่ะ
แรกๆมาบูชาปู่อะค่ะไปไว้ที่ร้าน
อ๋อเปิดร้าน
ครับ
ใช่ค่ะเอาไปไว้ที่ร้านเพราะว่าเห็นแล้วก็ที่สั่งที่สร้างแรกๆเลยอะค่ะ
ขนลุก
แล้วก็เอาปู่ไปไว้ที่ร้านบูชาที่ร้านทุกวัน
ค่ะตอนนี้ยอดขายเป็นยังไงคะ
ก็พอได้ค่ะก็มีลูกค้าค่ะ
ดีขึ้นนะดีขึ้นนะคะ
ครับ
และล่าสุดนะคะได้ทราบว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่4กี่ใบจ๊ะ
สี่ใบค่ะ
4ใบ
ครับ
แล้วก็เลขหน้าสามตัวสี่ใบ
แล้วก็เลขหน้าสามตัวอีกสี่ใบ
เลขหน้า3ตัวอีก4ใบ
ครับ
หลังจากที่มาขอพรพ่อทองล้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเมื่องวดที่แล้วนะครับ
เรามาวันที่เท่าไหร่นะ
เมื่อ
ที่สี่ที่ห้านี่แหละ
เมื่อวันประมาณ
มันมาวันที่ สาม วันที่20กว่าเกือบ 30
วันที่ 20
ก่อนหวยออกประมาณ1 อาทิตย์เนาะ
ก่อนหวยออก ใช่ครับประมาณ
ประมาณนั้นนะคะ
ครับ
ก็กลับไปแล้วเป็นยังไงคะถูกไปหาเหรอ
ก็ ไปฝัน
ก็ไปฝันค่ะแต่ไม่รู้ใครฝันว่า ไปจับปลาแล้วก็ฝันว่าหวยข้างล่างออก95
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ใช่ค่ะก็พอดีเลขที่ฝันว่าจับปลาเนี่ยก็ได้เป็นรางวัลที่สี่
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็3ตัวหน้าที่ได้เลขธูปจากที่นี่ไปหรือเลขประทัดคะ
ยังไม่ได้จุดประทัดค่ะเพิ่งจะมาจุดประทัดครั้งแรก
อ๋อวันนี้เพิ่งจะมาจุดวันแรก
ใช่
ใช่ครับ
นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่มากเลยนะคะที่เปิดโอกาสให้ทางวัดของเรานะคะได้สัมภาษณ์แล้วก็เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ครับ
ฝากเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมานะครับ มาลองสัมผัสดู เพราะว่า
ขอได้ทุกอย่างเรื่องงาน
มันขอได้ทุกอย่าง
เรื่องลูกค้าเรื่องร้านเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลุกเลย
ขนลุก
ได้ทุกอย่างโชคลาภ แต่มาแล้วก็รู้สึกว่าดีดีขึ้นนะคะจิตใจก็ดีขึ้นมีความสุข
ก็ มาแล้วมีความสุข
ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอให้ถูกหวยรวยทรัพย์กันอีกนะคะ
ครับ
และกิจการที่ร้านนะคะขวัญขอให้พี่มีกิจการที่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะยอดขายปังๆเลยนะคะพี่คะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่เป็นโฉมหน้านะคะที่ผู้โชคดีรางวัลที่4ได้
ขนลุกเลย